สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีประเด็นล่าสุดในวงการหมัดมวยมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนมวยชาวต่างชาติ หลังจากที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท2สมัยชาวไทย มีคิวเตรียมขึ้นชกชิงแชมป์โลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้ กับกำปั้นดาวรุ่งวัย 22 ปีอย่างเจสซี่โรดิเกรสหรือว่าแบมโรดิเกซเจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบันชาวเท็กซัสที่เพิ่งจะคว้าแชมป์โลกรุ่น 115 มาได้จากการขึ้นชกกับคาร์ลอส ครูเอดาสแทนที่ของศรีสะเกษที่ป่วยกระทันหันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งจากการที่จะเจอกันของมวยคู่นี้ ก็ถือว่าได้สร้างความน่าตื่นเต้นให้กับแฟนมวยชาวตะวันตกกันอยู่พอสมควร แต่พวกเขาจะมีมุมมองต่อไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนมวยชาวต่างชาติคนแรกได้มาแสดงความคิดเห็นต่อไฟต์นี้ว่า บ้าเอ้ย พวกเขาเร่งรีบให้ไอ้หนูนี่ขึ้นทางด่วนเสียจริง แต่ถ้าโรดิเกสสามารถเอาชนะได้ เขาก็จะกลายเป็นสตาร์เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองมาถึงนักชกไทยของเราว่าศรีสะเกษนั้นได้เป็นอดีตไปแล้ว ในขณะที่แบมนั้นเป็นของจริง และผมก็คิดว่าเขาจะเป็นฝ่ายที่ชนะคะแนนศรีสะเกษได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ด้วยความสงสัยว่า คุณคิดว่าเขาพร้อมที่จะรับมือกับพลังหมัดของศรีสะเกษแล้วหรือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า นั่นมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมเองก็ยังสงสัย โรดิเกรสนั้นเป็นนักชกที่ปราดเปรียวว่องไว แต่ว่าเขาจะไม่สามารถเอาตัวรอดจากการชกกับศรีสะเกษได้โดยที่ไม่โดนอะไรเลย เท่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขามีปัญหาที่คางอะไร แต่เขาก็ยังไม่เคยได้รับการทดสอบในแบบที่เขาจะได้เจอในครั้งนี้ ดังนั้นถ้าไฟต์นี้ศรีสะเกษเป็นคนเดียวกันกับตอนที่สู้กับช็อกโกแลตติโต้ ผมก็จะเลือกว่าศรีสะเกษนั้นจะเป็นฝ่ายที่จะชนะ แต่ในตอนนี้ศรีสะเกษนั้นได้ช้าลงไปอย่างมาก ดังนั้นแบมจะสามารถชนะคะแนนนักชกไทยได้ ซึ่งคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยการแสดงความกังวลใจถึงศักยภาพของนักชกไทยของเราในปัจจุบันว่า ผมแค่เพียงเป็นห่วงว่าศรีสะเกษนั้นได้หายไปนานจนอาจจะเหลือเพียงแค่ชื่อเสียงที่อยู่ในเรซูเม่ ซึ่งถ้าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นความจริง เขาก็คงจะต้องยุ่งอยู่กับการ Recovery เพื่อคืนฟอร์มของเขา ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้น ไฟท์ที่มันน่าที่จะยอดเยี่ยม มันก็อาจจะกลายเป็นเกิดขึ้นเร็วเกินไปก็ได้ แต่ผมเองก็ยังหวังอยู่นะว่าศรีสะเกษจะยังมีพลังเพียงพออยู่ในแท้งที่จะรักษามูลค่าของเขาเอาไว้ได้ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า รุ่งวิสัยเนี่ยถือเป็นนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่มีพรสวรรค์ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ชกมานาน แต่คุณจะต้องถูกทำให้ดูโง่ถ้าคิดว่าจะประมาทเขา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า นี่มันจะเป็นการกลับมาขึ้นชกแบบจริงจังครั้งแรกของรุ่งวิสัยนับตั้งแต่ที่พบกับเอสตราดาก็จริง แต่อย่างน้อยเขาก็มีความเคลื่อนไหวในการชกอยู่บ้างนะ ถึงแม้จะเจอกับนักชกที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักก็ตาม เขายังคงมีไฟท์ที่จะเจอกับสุริยันสาธรในวันสิ้นเดือนนี้ด้วย จะรอดูว่าเขานั้นเป็นอย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองต่อไฟท์นี้ว่า นี่มันเป็นคู่มวยสุดคุ้ม รุ่งวิสัยจะแสดงให้เห็นว่าแบมนั้นเป็นของจริงหรือไม่ ก็หวังว่าแบมคงจะไม่ลำบากเกินกว่าที่จะสามารถเคี้ยวได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็กล่าวว่า นี่มันเป็นไฟท์ที่ใหญ่สำหรับแบมเลยหลังจากที่เผชิญหน้ากับคูเอดรัส ถ้าเขาสามารถเอาชนะศรีสะเกษได้ เขาก็จะสามารถไปท้าทายมาติเนส หรือว่ารอผลลัพธ์ระหว่างลูกพี่ของเขากับเอสตราดาเพื่อดูว่าเอลกัลโลนั้นมีศักยภาพเพียงพอที่จะประกบคู่กับเขาไหม ส่วนคนต่อมาที่ได้มากล่าวเลยไปถึงคู่ชกที่แพ้กับโรดิเกรสในไฟท์ที่แล้วว่า ผมยังสงสัยอยู่มากเลยว่าคูเอดรัสเนี่ยจะอยู่ถึงเสียงระฆังสุดท้ายไหม ถ้าเขาเจอกับ Sor Rungvisai เมื่อไฟท์ที่ผ่านมา แต่เขาสามารถอยู่จนจบได้ในการเจอกับแบม ผมจึงมองว่ามันยังเร็วเกินไปสำหรับไอ้หนูคนนี้ในการมาเจอกับนักชกไทย ศรีสะเกษนั้นสามารถอัดเขาให้หมดสติได้ แต่คิดว่ามันจะดูคล้ายกับที่ช็อกโกแลตติโต้ชนะคะแนนมาติเนส ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเรื่อง attitude ของแชมป์โลกดาวรุ่งคนนี้ว่า แบมเคยได้กล่าวเอาไว้ในวิดีโอของเอลลี่ว่า เขาน่าที่จะน็อกอิโนอุเอะได้ในยกเดียว ผมเลยต้องการที่จะดูไฟท์ของเขากับศรีสะเกษในครั้งนี้ เพื่อที่จะเป็นพยานที่ได้เห็นอิคารัตร่วงหล่นสู่ความตาย ซึ่งอิคารัตในที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นคำเปรียบเปรยประมาณว่านกปีกหักอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนคนต่อมานี่มองมวยคู่ระหว่างโรดิเกรสกับศรีสะเกษนี่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันแน่นอนก็คือ การได้ดูชายเหล่านี้เจอกันมันจะเป็นอะไรที่เจ๋ง แบมนั้นดูมีสไตล์ที่ดีกว่า แต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเหนือกว่าหรอกนะ ผมคิดว่า footwork ของรุ่งวิสัยและก็การใช้พื้นที่บนเวทีของเขามันถูกประเมินเอาไว้ต่ำจนเกินไป ชายไทยคนนี้มีประสิทธิภาพมากในการตัดเวที และสิ่งที่มันอันตรายมากในเกมของเขาก็คือ การก้าวเดินครึ่งก้าวระหว่างการแลกหมัด ที่มันได้ทำให้การยิงหมัดของเขามันถูกร่นระยะทางลง มันเคยได้สร้างความปั่นป่วนให้กับกอนซาเลส และก็นำไปสู่หมัดฮุกที่น่าสยดสยอง มันเคยทำให้คูเอดราต้องละทิ้งแผนการชกแบบปกติของเขา และในการเจอกับเอสตาดามันก็ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับเกมการชกแบบเคาน์เตอร์ที่เขาถนัดด้วย แบมนั้นมีความเฉียบคมมาก ถือว่าเป็นนักชกที่มีเทคนิคที่ดี เขารู้ระยะในการชก มีความคิดสร้างสรรค์ และก็มีความเป็น wonderkid อยู่หน่อยๆ แต่ผมสามารถมองเห็นได้จริงๆว่าสไตล์แบบนี้ของเขามันสามารถแตกเป็นเสี่ยงๆได้ เมื่อเขาไม่ใช่คนที่ควบคุมระยะของการชกได้ และผมจึงไม่คิดว่าไอ้หนูคนนี้จะสามารถชนะในสงครามกับรุ่งวิสัยได้ แต่อย่างไรก็ตาม แบมนั้นทำได้ไม่มีที่ติในการเจอกับคูเอดาสและเขาก็อาจที่จะพร้อมในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเมื่อเจอกับรุ่งวิสัย โอ้พระเจ้า ไฟต์นี้มันทำให้ผมต้องตัวแข็ง ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงมวยคู่นี้ว่า เป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่มันยอดเยี่ยมที่ผมจะเฝ้ารอชม ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าศรีสะเกษนั้นจะเหลืออยู่มากแค่ไหน และถ้าแบมนั้นมีคุณสมบัติพอที่จะต้านทานการต่อยอย่างไม่หยุดยั้งได้ ก็เอาเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความสงสัยเล็กๆครับว่า ผมอยากที่จะวางเดิมพันไปที่ใครก็ตามที่เป็นรอง คุณน่าจะให้ศรีสะเกษเป็นฝ่ายชนะถ้ามันเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อน แต่ณว่าในตอนนี้เขายังคงมีหัวใจอยู่กับการชกมวยอยู่ไหม ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมในความเชื่อมั่นในตัวนักชกไทยของเราว่า รุ่งวิสัยจะสามารถเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ได้อีกครั้ง แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแย้งว่า แบมนั้นแข็งแกร่งและก็เด็กกว่า เขาสามารถชกได้ดีมากนะ อย่าได้กาชื่อของเขาออกไป ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า โรดิเกรซนั้นจะสามารถเอาชนะศรีสะเกษได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นว่า Sor Rungvisai จะต้องโดนน็อก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองการป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ของโรดิเกรซที่ได้เจอกับนักชกไทยที่มากประสบการณ์ว่า นี่มันเยี่ยมไปเลย แบมจะมีคูเอดาสและก็ศรีสะเกษอยู่ในเรซูเม่ของเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 22 ปี แต่ว่าจากตรงนี้แฟนมวยคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแย้งเตือนไว้นิดนึงว่า อย่าลืมนะว่านักชกไทยคนนี้เนี่ยเคยอัดอดีตเบอร์1ปอนด์ต่อปอนด์อย่างช็อกโกแลตติโต้มาแล้วถึง2ครั้ง2ครารวมทั้งการน็อกเอาท์ด้วย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนมวยชาวต่างชาติที่มีต่อการป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับศรีสะเกษของนักชกดาวรุ่งไร้พ่ายชาวอเมริกันเชื้อสายเม็กซิกันอย่างเจสซี่โรดิเกรซหรือว่าแบมที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่ายอดนักชกขวัญใจชาวไทยของเราจะสามารถที่จะคว้าแชมป์ที่เคยครอบครองนี้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ เชื่อว่างานนี้น่าที่จะต้องลุ้นกันหนักหน่อยครับ เพราะว่าจะเป็นการชกกันในรัฐบ้านเกิดของเจสซี่เองอย่างเท็กซัสด้วย แต่ยังไงก็รอชมและเชียร์กันได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ